วาดให้เหมือนตามแบบใครไม่เหมือนโดน เริ่มเลย
หัวเราะชั่วร้ายมาก
โอ้ เยี่ยมมาก
โอ้ มันอยู่ยาวเลยมันอยู่ยาวเลยไม่หยุดนะหยุดหน่อย
โอ้ ทีนี้ไม่ไหว
โอ้ยเบาๆเบาๆเบาโอ้ยพอแล้วเสร็จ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 แล้ว ไม่หลุดเลยโอ้ย มันดูดมือ
เราโชว์กล้องก่อนนะ
โชว์กล้องก่อน จังเป็นอย่าง
เบส
เบส
เลือกเลยลูก
อันนี้ว่าอะไรอันนี้ว่าอะไรเอวข้อหรือเปล่า ชินจังเอวข้อหรือเปล่าอันนี้แผ่นดินไหว
กูจะรู้ผมกันเหรอ
แผ่นดินไหวอันนี้อะไรเนี่ย
ปักจูปักจู
ปักจู
ปักจู
ชนะละ
อ้าว
ชนะก็คือ พี่ครับ
อันนี้ก็สวยโอ้ย ไม่สวยตรงไหนอ่ะ มีวอลแหวนด้วยเนี่ย